จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอจะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำละครใหม่ 2 เรื่องนะครับที่ก็มีภาพทางการ Official เนี่ยออกมาให้เห็นสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าผมเนี่ยไม่มีโอกาสได้มาพูดเลยวันนี้จะมาพูดนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังถึงเรื่องย่อนะครับว่าเป็นยังไงแล้วมีการปรับเปลี่ยนกันไปแค่ไหนวันนี้จะมาพูด2เรื่องนะครับมีเรื่องแม่เบี้ยนะครับกับเรื่องปิ่นไพรนั่นเองแม่เบี้ยเนี่ยเป็นละครแนวเกี่ยวกับความรักความเชื่อแล้วก็เกี่ยวกับพวกอารมณ์พิศวาสอีโรติกด้วยนิดหน่อยแต่จริงๆแล้วเอามาทำเป็นในเวอร์ชันละครเนี่ยคงทำแบบนั้นไม่ได้คงจะมีฉากเซ็กซี่นิดหน่อยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักโลภโกรธหลงของมนุษย์นะครับเอามาพูดถึงในเรื่องแม่เบี้ยส่วนเรื่องปิ่นไพรเนี่ยจะเป็นละครแนวออกแอคชั่นดราม่านะครับแล้วก็เป็นการเกี่ยวกับการปกป้องผืนแผ่นดินป่าผืนป่าด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวจะมาอ่านให้ฟังเรื่องย่อว่ามันเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็มาพูดมาคุยกันสักนิดหน่อยละกันนะเรื่องแม่เบี้ยก่อนเลยละกันนะครับผมแม่เบี้ยเนี่ยได้พี่เอสกระพงศ์นะครับมาประกบคู่กับนาวทิสานาถแต่จริงๆแล้วในเรื่องนี้เนี่ยเนื้อหามันก็จะพระเอกกับนางเอกเนี่ยอาจจะไม่ได้ครองรักกันนะครับเพราะมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักความหลงอะไรอย่างนี้มากกว่านะฮะตัวของพี่เอสกระพงศ์นะครับมีภรรยาอยู่แล้วซึ่งคนที่มารับบทเป็นภรรยาก็คือรถเมล์คนึงนิกนะครับผมแล้วก็พระรองเนี่ยได้จินจินนะนะครับผมกับใจบัวอิติงนะครับผมมาเป็นคู่รองเรื่องย่อเขาให้มาสั้นๆมากๆแต่จริงๆแล้วเราก็คงรู้พล็อตกันอยู่แล้วนะครับเรื่องย่อเขาบอกว่าเพราะความสัมพันธ์ที่ผิดศีลธรรมระหว่างเธอกับเขาภายใต้การเฝ้ามองของงูเจ้าที่ทุกคนหวาดกลัวก่อเกิดสารพัดปัญหาและนำมาซึ่งอันตรายที่ไม่มีใครคาดคิดถ้าใครเคยดูภาพยนตร์เนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วพล็อตคืออะไรนะครับความสัมพันธ์ที่ผิดศีลธรรมระหว่างเธอเขาก็คือตัวนาวทิสานาถนะครับผมกับตัวพี่เอกพงศ์เพราะพี่เอสเนี่ยมีเมียอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอมาเห็นความสวยและเซ็กซี่ของตัวนางเอกเนี่ยก็เกิดทำผิดศีลธรรมขึ้นมานะครับผมแอบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันโดยมีการเฝ้ามองนะครับผมจากงูเจ้านะครับถ้าเป็นในเวอร์ชั่นภาพยนตร์นะฮะก็จะเห็นว่างูเจ้าเนี่ยเป็นดวงวิญญาณของแม่ตัวนางเอกเนี่ยที่มาสถิตอยู่ในงูใหญ่ตัวนี้นะครับคอยกันไม่ให้ผู้ชายคนไหนเนี่ยเข้ามายุ่งกับลูกสาวของตัวเองซึ่งหลายๆคนเนี่ยที่เข้ามาปองร้ายคิดจะมาทำร้ายนางเอกนะครับผมก็จะโดนงูยักษ์เนี่ยฆ่าตายซะเราก็ต้องมา ลุ้นกันว่านะครับผมว่างูเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงนะเป็น CG ของทางช่อง7สีนะครับก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นเยี่ยงไรจะเหมือนในตะกรุดโทนหรือเปล่านะครับผม CG จะเป็นประมาณนั้นไหมก็ต้องรอลุ้นนะครับผลิตโดยบริษัท AX Entertainment จำกัดนะครับหรือผู้จัดก็คือพี่เอสุภชัยนั่นเองนะฮะรอลุ้นครับว่าเป็นยังไงติดตามเรื่องต่อไปที่พูดถึงนะครับผมนั่นก็คือเรื่องปิ่นไพรนะครับปิ่นไพรนะครับผมได้เกตพสิตานะครับมาประกบคู่กับเบนสันติราชเรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวค่อนข้างที่จะมีฉากแอคชั่น แล้วก็มีความดราม่าด้วยนะฮะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการอนุรักษ์ป่าไปฟังเรื่องย่อกันดีกว่านะครับผมว่าเป็นอย่างไร เรื่องราวของนักศึกษาแพทย์สาวที่จำต้องเลิกเรียนกลางคันเพื่อมาดูแลปางช้างของครอบครัวต่อจากพ่อแม่ที่ถูกผู้มีอิทธิพลที่หวังยึดครองฆ่าตายเธอต้องเผชิญอันตรายรอบด้านแต่ได้คนงานหนุ่มพเนจรคอยช่วยเหลือโดยไม่รู้ว่าเขาคือทายาทเจ้าของรีสอร์ทที่เธอทำธุรกิจด้วยเขาถูกตราหน้าว่าไม่เอาไหนจึงแฝงตัวเข้ามาทำงานเพื่อหาโอกาสดัดหลังพี่ชายต่างสายเลือดที่ไม่ชอบหน้าเพราะเธอคือคนรักของพี่ชายแต่ความใกล้ชิดกลับทำให้เขาเผลอใจและเปลี่ยนแปลงตัวเองทีละน้อยการพิสูจน์ตัวเองครั้งนี้จึงดำเนินไปพร้อมกับความรักสามเศร้าที่ยากจะลงตัวอ๋อเรื่องนี้เขาใช้เป็นเกี่ยวกับพล็อตรักสามเศร้าแทนเหรอถ้าเป็นในเวอร์ชั่นเก่านะครับผมที่พี่ป๊อกปิยธิดานะครับผมเล่นคู่กับพี่อัษฎาวุธเหลืองสุนทรเนี่ยคือเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยตัวของพี่ชายนะครับผมจะถูกฆ่าตายก่อนจากผู้มีอิทธิพลนี่แหละที่ต้องการสัมปทานเกี่ยวกับไม้ป่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับป่าไม้อะไรสักอย่างหนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะและตัวของน้องชายก็คือตัวของพระเอกเนี่ยเขาก็ปลอมตัวเป็นคนพเนจรอ่ะเป็นคนที่มีหนวดติดใครเป็นคนไม่เอาไหนเข้าไปอยู่ในไร่ของนางเอกนี่แหละนะครับแล้วตอนหลังเนี่ยเขาก็มาช่วยปกป้องนางเอกจากผู้มีอิทธิพลที่ต้องการมายึดที่ยึดป่าตรงนั้นนะครับก็เป็นเรื่องราวที่ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าก็มีฉากแอคชั่นเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่ถ้าในเวอร์ชันนี้ไม่รู้ว่าจะแอคชั่นเยอะแค่ไหนนะครับผมแต่ว่าดูจากการแต่งตัวของเกรซ พศิตาอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าเวอร์ชันเก่าหรือเปล่าไม่รู้ต้องมารอลุ้นกันนะแต่เกรซ พศิตาเนี่ยก็บู๊เก่งพอสมควรนะครับผมจากเรื่องพายพิฆาตที่เราได้เห็นกันเป็น2เรื่อง2รสนะครับผมที่จะมาพูดถึงกันในวันนี้เรื่องนึงเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักโรคกดหลงแม่เบี้ยนะครับอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องบู๊แอคชั่นดราม่าต้องมาลุ้นกันจริงๆแล้วปิ่นไพรเนี่ยถ้าหยิบพระนางที่แบบว่าเป็นหลังข่าวมาเล่นนะครับเรื่องนี้ก็ขึ้นเป็นหลังข่าวได้เลยนะเพราะว่าเวอร์ชันเก่านะครับผมเป็นละครหลังข่าวนั่นเองแต่เขาอาจจะอยากทำเป็นในเวอร์ชันแบบว่าที่ไม่ต้องอลังการมากเป็น soft ๆลงมาก่อนข่าวอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับผู้จัดละครทุกๆคนแล้วก็ดาราทุกๆคนด้วยขอให้ผลิตผลงานออกมาอย่างเต็มที่แล้วก็ให้เราได้ติดตามกันนะครับเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ